สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแอปใหม่มาแนะนำนะครับผมเป็นการเติมเกมแล้วก็หาเงินสดเข้าในส่วนของ PayPal ด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นเกม สาม เกมนี้นะครับก็สามารถทำเงินได้เลยนะครับในส่วนของ PUBG Mobile Free Fire แล้วก็ Roblox นะครับผมใครที่กำลังมองหาในการเติมเพชร Free Fire เนี่ยก็ลองเข้ามาทำแอปนี้ดูเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มีแอปใหม่มาแนะนำนะครับในการทำเงินฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเราจะถอนเป็นเงินสดนะครับเข้าในส่วนของ PayPal หรือว่า Payeer ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการเติมเกม PUBG Mobile Free Fire หรือว่า Roblox ก็ได้นะครับมีหลายช่องทางให้เลือกนะครับทำเงินอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินกันก่อนนะครับผมแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยอ่าโอเคนะครับก็มันก็จะขึ้นตัวแอปแบบนี้เลยนะครับในส่วนของแอปที่จะใช้ในการทำเงินนะครับถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยก็แนะนำนะครับกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะค้นหาไม่เจอเนาะพอเราดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราแล้วเนี่ยเราก็ทำการกดเปิดแอปขึ้นมาเพื่อที่จะทำการสมัครเข้าสู่ระบบนะครับพอเรากดเปิดแอปขึ้นมานะครับผมก็ให้เราทำการเนี่ยกด next ด้านล่างนะครับผมตรงลูกศรได้เลยจากนั้นเนี่ยก็กด next ไปจนถึงหน้าในส่วนของการสมัครนะครับให้เรากด register นะครับในส่วนของการ start ด้านล่างเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับในส่วนของการติ๊กถูกนะครับเพื่อที่จะทำการยืนยันแล้วก็กด continue ตรงนี้ได้เลยสำหรับการสมัครไม่ยากเลยนะครับเป็นการสมัครผ่านในส่วนของตัว Google หรือว่าอีเมลเราก็เลือกเป็น Google ตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นในส่วนของเมนูนี้ขึ้นมานะครับเราจะกดตรงนี้นะครับผมอ่าพอเรากดแล้วเราก็กดย้อนกลับที่ด้านบนซ้ายมือได้เลยพอเราเข้ามาในตัวแอปนะครับมันก็จะขึ้นในส่วนของหน้านี้ขึ้นมาเลยนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูนะครับในส่วนของเมนูที่เขาแจ้งเตือนขึ้นมาตรงนี้เนี่ยคือเมนู Play นะครับในส่วนของ Join Game ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นเกมในส่วนของแอปนี้นะครับไม่มีระบบของการเติมเงินหรือว่าเสียเงินสักบาทเดียวนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีทำเงินได้จริงนะครับแอปนี้ผมไปเจอมานะครับแล้วก็ดูค่อนข้างน่าสนใจในส่วนของการใช้งานแล้วก็การถอนเงินผมก็เลยดาวน์โหลดมาลองใช้งานดูนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็มีหลายรูปแบบหลายวิธีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำทีละเมนูแล้วก็การทำเงินจากแอปนี้ทำอย่างไรถึงจะได้เติมเกมด้วยนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับผมตรงนี้ยังไม่มีอันดับเนาะเราต้องรอการตรวจสอบก่อนครับเมนูที่สองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับหรือว่าแลกของรางวัลนะครับสำหรับใครที่ต้องการแลกเป็นเงินรางวัลเงินสดเนี่ยก็แนะนำเป็น PayPal นะครับในส่วนของสกุลเงินดอลลาร์ในส่วนของ PayPal นะครับจะเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนหรือว่าถอนเงินเนี่ยอยู่ที่ห้าดอลลาร์ขั้นต่ำในการถอนเงินสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่สิบดอลลาร์นั่นเองอันนี้คือในส่วนของ PayPal ในส่วนของ Payeer นะครับ Payeer เนี่ยก็ รอการอัปเดตนะครับผมตอนนี้น่าจะมีการเพิ่มการถอนเงินของกระเป๋า Payeer สำหรับใครที่เคยใช้งานของ Payeer เนี่ย Payeer มันสามารถโอนเงินเข้าธนาคารไทยได้นะสำหรับ Payeer เป็นการถอนเป็นสกุลเงินคริปโตหรือว่าดอลลาร์ได้ด้วยนะครับสำหรับ Payeer นะนี่ต้องรอติดตามนะครับต่อมานะครับผมเป็นบัตร gift card นะครับในส่วนของ Google Play นะครับสำหรับ Google Play เนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อตัวเกมหรือว่าแอปต่างๆใน Google Play ได้ไม่รู้ว่าโอนเงินเข้าธนาคารได้หรือเปล่าสำหรับ Google Play เนาะต่อมาในส่วนของรูปแบบของการเติมเกมสำหรับคนที่เล่นเกม PUBG Free Fire และก็ Roblox นะครับที่เราอยากจะทำการเติมเกมโดยที่ไม่อยากขอเงินพ่อแม่หรือว่าขอแล้วพ่อแม่ไม่ให้แล้วเราอยากจะเติมเกมอ่ะอยากซื้อ skin ปืนซื้อชุดซื้ออะไรต่างๆในเกมเนี่ยเราสามารถใช้แอปนี้ในการเติมได้นะในการทำแล้วก็เติมในส่วนของ PUBG นะครับเป็น PUBG Mobile เนาะในส่วนของ ยู ซี ขั้นต่ำในการถอนหรือว่าเติม ยู ซี เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ ยู ซี นะครับคะแนนที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับเติมได้สูงสุดถึง หกร้อยหกสิบ ยู ซี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ในส่วนของการถอนเนี่ยใช้อยู่ที่ หนึ่งแสน คะแนนเลยนะตามนี้เลยนะครับตามที่เขากำหนดนะครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะต้องกรอกอะไรยังไงนะเดี๋ยวรอครบยอดก่อนเดี๋ยวจะมาทำการแลกให้ดูในส่วนของเกม Free Fire นะครับเริ่มต้นในการถอนเงินเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เพชรนะครับหนึ่งร้อยสิบ Diamond นะครับผมใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับอันนี้ผมยังไม่ครบนะมาเลยกดถอนยังไม่ได้นะครับรับได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เพชรนะเราสามารถเข้ามาทำตรงนี้ได้เหมือนกันสำหรับ Roblox นะครับเกม Roblox อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะใครเคยเล่นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เติมขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นะครับสำหรับเกม Roblox เนาะเกมนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าคือเกมอะไรนะครับยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะนะครับก็สามารถเติมได้สำหรับคนที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับอันนี้ก็ลองเข้ามาดูได้นะอันนี้ขั้นต่ำหนึ่งดอลลาร์นะครับใช้คะแนนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะสูงสุดที่ ห้า ดอลลาร์นะครับอืมลองเข้ามาดูแล้วกันเนาะในส่วนของการเติมเกมประมาณนี้อันนี้ก็เป็นช่องทางอ่าโซเชียลมีเดียนะครับก็จะมี TikTok นะครับแล้วก็ Spotify นะครับก็ลองเข้ามาเลือกดูได้อันสุดท้ายนะครับเป็น Mobile Top Up นะครับอันนี้จะเป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะครับก็รอการอัปเดตนะครับผมตามนี้เลยอันนี้คือการเติมเงินหรือว่าถอนเงินนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นเพื่อที่จะทำรายได้อ่าวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ตรงนี้เลยดาวน์โหลดเกม now กดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเปิดการเข้าถึงก่อนนะครับตามที่เขาแนะนำไว้นะในการดาวน์โหลดนะครับผมก็จะได้รับคะแนนตามที่เขากำหนดตามนี้เลยนะครับ หกพันสี่ร้อยสามสิบสาม คะแนนแล้วก็ทำการกด Pay Now นะครับแล้วก็ทำการดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับในส่วนของเกมเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาให้เลือกหลายๆคนอาจจะได้รับตัวเกมเข้ามาไม่เหมือนกันก็ได้นะแล้วก็ดาวน์โหลดทุกเกม ลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำภารกิจได้เลยนะครับก็เล่นเกมได้เงินฟรีอีกด้วยนะครับผมอันนี้เล่นไม่ยากแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับกดตรงรูปหัวใจนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเกมลงในเครื่องของเราแล้วเราก็เข้าไปเล่นง่ายๆแค่นั้นเลยนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่สี่นะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของการจัดอันดับหรือเปล่านะน่าจะเป็นการจัดอันดับหรือเปล่าลองเข้ามาดูแล้วกันเนาะเพราะว่ามันยังไม่ขึ้นอะไรนะครับเมนูที่ห้านะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Friend Referral ตรงนี้นะครับในการกดแชร์รหัสลิงก์นะครับ ยู อาร์ แอล นะครับเราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนแล้วก็กดคลิกด้านล่างตรงนี้เลยนะครับมันจะมีการแชร์ออกไปเนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ในการแนะนำเพื่อนตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะได้รับเป็นลิงก์นะครับในการแชร์ต่อเราก็ส่งเข้าไปในแชทไลน์แล้วก็คัดลอกข้อความออกมานะครับแล้วก็เอาไปโพสต์ลงในส่วนของ Facebook YouTube TikTok ได้หมดนะครับในการแนะนำก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละบุคคลได้เลยนะครับต่อมานะครับผมสามขีดด้านบนซ้ายมือตรงนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเมนูต่างๆนะครับตามด้านล่างเลยนะครับในส่วนของเมนูเนาะตรงนี้ก็จะมีรหัสโค้ดของเราด้วยนะครับเราสามารถดูรหัสโค้ดได้ผมไม่แน่ใจว่ากรอกรหัสโค้ดตรงไหนนะครับสำหรับใครที่พอรู้นะครับในการกรอกรหัสโค้ดก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างได้นะนี่ผมยังไม่เจอการกรอกรหัสโค้ดนะครับโอเคนะครับผมก็วิธีการสมัครวิธีการใช้งานก็ประมาณนี้สำหรับการถอนเงินนะครับในส่วนของอ่า PayPal หรือว่าการเติมเกมเนี่ยเดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้ทั้งสองวิธีเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เนาะจะได้ไม่พลาดในสองการทำเงินฟรีเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ